สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับอ้อนสาวดอยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเวลาเรานั่งมอเตอร์ไซค์ ซ้อนท้ายไปกับคุณแม่นะคะ นี่นะคะ เราก็ซ้อนท้ายให้คุณแม่เป็นคนขับนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางที่เราเข้าสวนนะคะ รอบๆบริเวณรอบๆนะคะ นี่ เราถ่ายมาให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆนะนี่2นิ้วค่ะวันนี้คือแดดแรงแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทาง ทางมันก็ จะมีแบบดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปนะคะทุกคน ขออภัยในการแบบ นิดนึงนะคะ นี่มันจะมีอิฐบล็อกปูไว้นะคะทุกคน นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะระยะทาง ส่วนข้างๆที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่ต้นเขียวๆนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นชานะคะทุกคน เราจะเก็บขายกันแทบทุกๆเดือนนะคะ นี่นะ
มานะคะทุกคนวันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวกันนะคะ อย่างที่ว่าไว้เมื่อวานนะคะ ว่ามันเริ่มได้ที่ แล้วก็เหลืองพอสมควรที่จะเกี่ยวข้าวได้แล้ว นี่นะคะ สวยมากเลย มาค่ะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ข้าว นี่วันนี้ก็ได้เวลาได้ฤกษ์ยามงานดีที่จะมาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะทุกคน โอ้นี่ เหลืองสวยมากเลย อันนี้ก็คือ นี่เป็นพวงๆแล้วนะทุกคนดู เหลืองอร่ามสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศตอนเวลาเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ ไปละค่ะ เอาไว้ไปเที่ยวด้วยกัน ดีกว่า เอาไว้ไปดูด้วยตาวันไหนสักวัน ดอกไม้ในป่าคงสวยกว่าในแจกันเก็บไว้ให้ฉันได้ชื่นใจของเรา ได้ยินมันคงมาตั้งมาคงเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหัวใจเป็นจะได้จะหายได้กันนะ น้องต่อยมองแล้วพอเลิกเลยมองไอ้ไปกันใหญ่ก็คนแอบห้ามสบายใจรู้สึกจะได้บ้างแล้วนะ อยากให้ลองสาวเนื้อดูสักกัน จะล้ำบล้ำถ้าบลองก็บ่ฮู้ จะไปฟังคำคนอื่นว่าจะอันใจก็อยากจะดีตัวนี้ต้องลองดู บอกว่าจะเป็นดินแดนแสงสว่างกลางเมืองถึงบอกว่าจะเป็น มาจะพาไป ให้ไอ้ลืมฝันไกลจากเมืองเสียงไม่ไหลเมื่อไอ้ที่ไปลองคิดทบทวนดู ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะทุกคน เราเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะ ว่าประมาณไหนแล้ว ส่วนนี้คือเกี่ยวไปหมดแล้วนะคะ นี่ ยังเหลืออีกประมาณสองช่อนนะทุกคนที่ไม่ได้เก็บ ที่ไม่ได้เกี่ยว นี่ อันนี้คือเกี่ยวหมดแล้ว อันนี้คือเกี่ยวไปเมื่อเช้านะคะ นี่ เก็บบรรยากาศมาฝากนิดนึง นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ตอนนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะคะทุกคน กินข้าวแล้วก็พักเที่ยงเสร็จเขาก็มาเกี่ยวต่อนะคะ นี่ ก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ ใกล้จะหมดแล้วนะ นี่ อีกนิดนึงก็จะหมดแล้ว อันนั้นก็เป็นคุณพ่อ ใกล้จะหมดแล้ว อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้ว นี่ นี่ทุกคน วันนี้เราก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงนะ ไหนดูนาฬิกาสิ 15:15 ก็คือ 3 โมงนะจ๊ะ 3 โมง 15 นาที เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะคะ